พลังงานทางเลือกครับ ปั๊ม Handuro ปั๊มเพลาลอยนะ 750 วัตต์ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ดูดบ่อบาดาล ดูดบ่อบาดาลสองบ่อนี่ อันนี้บ่อแรกเห็นปะอันนู้นบ่อที่สอง บ่อที่สองครับ สองบ่อ แล้วก็ใช้ปั๊มเพลาลอยโซลาร์เซลล์ของ Handuro ปั๊ม1แรงครับ 750 วัตต์นี่ ก็จะออกประมาณนี้ ใช้แผง 3 แผงครับ โมโนฮาฟเซลล์ 555 วัตต์ 3 แผง ก็ออกประมาณนี้เลย เราจะเปิดปั๊มเลยไม่ได้นะครับ เราต้องใช้เนี่ยหัวโยกเนี่ยโยก โยกน้ำให้มันเต็มสายสีฟ้านี้ก่อนครับ กรอกน้ำแล้วก็โยก โยกโยกให้มันเต็มสายสีฟ้านี่เราถึง กดสวิตช์เปิด นี่ครับ กดสวิตช์เปิด นี่ ปั๊มของ Handuro ครับ มันก็ออกได้ออกพอได้นะครับพี่พลังงานทางเลือก นี่ปริมาณน้ำ พลังงานทดแทน ต่ออนุกรมได้เลยครับ แผงสามแผง อันนี้ก็ดึงมาจากเครื่อง อันนี้โซลาร์เซลล์ครับ ดึงได้แค่กลางวันนะครับ กลางคืนใช้ไม่ได้ มันเป็นบ่อบาดาลน้ำตื้นครับสองบ่อเนี่ย สองบ่อพ่วงกัน บ่อนี้กับบ่อนู้นพ่วงกัน แล้วก็มาออกเป็น2 นิ้ว ปกติใช้เครื่องดึงครับ บ่อบาดาลบ่อนี้ อันนี้น้ำมันมันแพงก็เลย ลอง เปลี่ยนเป็นโซลาร์เซลล์ดู เออ มันก็ออกอะครับ ประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ